มีคำที่น่ารู้อยู่ สองคำ พวกปฏิบัติธรรมก็แล้วก็มักเอามัด หรือผู้ ผู้ที่ ปฏิบัติอยู่ ศาสนาอื่น มักเอามาถาม ผู้ปฏิบัติทางพุทธ ถ้าเราไม่รู้ความหมาย เราก็จะตอบเขาไม่ได้ คือคำว่า อาตมัน คือผู้ที่ที่ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติทางกรรมฐานนี้แล้วเมื่อจิตมีสมาธิสูงแล้ว จิตของผู้นั้นที่กายของมันตายไปแล้วเป็นอาตมัน คำว่าอาตมันและความเข้าใจของเขา ว่าอาตมันนั่นคือตัวผู้ไม่ตาย เมื่อตายแล้วไปเกิดเป็น อาเทพผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้ไม่ตายอีกแล้วเป็นผู้มีบุญ มีอำนาจมากเพราะมีฌาน อันนี้ เมื่อการปฏิบัติอย่างนี้ จึงไม่มีวิปัสสนา การวิปัสสนาอย่างพุทธศาสนา ไม่มี การให้รู้จักรูปจักนาม จากในลักษณะ ความเป็นทุกข์ความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ไม่มี ไม่ได้ ไม่ใคร คือไม่มีความรู้เรื่องนี้ เขาถือว่าที่เขาปฏิบัติ มีฌานมีสมาธิมีสมาธิ แข็งแล้ว ตายไปก็เขาต้องไปเกิดเป็นพรหม แล้วก็ผู้ที่เกิดเป็นพรหม ชั้น ล่างๆก็คิดว่า ตน สูงสุดแค่นั้นเช่นสุดพรหมชั้นหนึ่งก็นึกว่าสูงสุดแล้ว แต่ยังมีผู้ที่สมาธิสูงไปเกิดพ้นอ้าวก็รู้อีกว่า มันมีชั้นหนึ่งชั้นสองมาตนสูงกว่า ถ้าเราว่าผู้ใดที่อยู่พรหมชั้นสูงขึ้นไปก็ มีความรู้ด้วยความ อวิชชา ว่าตนสูงสุดแค่นั้น แล้วการปฏิบัติไปปฏิบัติไปของพวกเหล่านี้ เมื่อปฏิบัติถึงที่สุดแล้วจะเป็นใหญ่ที่สุด คือกายของ รูปของเขา หรือจิตของเขานั้น ไปเป็นปรมาตมัน ปรมาตมันก็หมายความว่า ไปรวมกับพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ รูปคือตัวของผู้ปฏิบัตินั้น ไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวพระเจ้า พระผู้เป็นเจ้า อาอาตมันกับปรมาตมัน นี่พวก พวกคริสต์หรือพวกเหล่านี้มันชอบถามไอิสลามไม่ถามพวกคริสต์ชอบถาม หมายความว่าอะไร อย่าง <coughs> ที่พราหมณ์สอน ให้ ทำฌานทำสมาธิให้เก่ง แล้วก็ไม่มีวิปัสสนาก็เพื่อให้เป็น เป็นปรมาตเป็นอาตมันก่อนแล้วค่อยเป็นปรมาตมัน <coughs> ผู้ที่รู้ยิ่งก็คือพระพุทธเจ้า ถึงแม้จะเป็น อา อาตมัน ก็ยังเป็นผู้ตาย คือพรหมโลกนั้นก็ อายุน้อยที่สุดก็เศษหนึ่งส่วนสี่กัป อายุมากที่สุดก็ ห้าร้อยกัปรูปพรหม พรหมชั้นที่สิบเอ็ดที่เรียกว่าวิสัญญีพระพรหมนั้น อายุยืนห้าร้อยกัป ส่วนนอกนั้นไม่ถึงที่ที่ พรหมที่ไม่มีรูป นั่น มีอายุยืนเป็นหมื่นกับสองหมื่นกับสามหมื่นกับสี่หมื่นกับ อะไร ไอ้กับนี้มันเป็นภาษา อินเดียภาษามคธ กัลปะ ที่เคยพบในตัวหนังสือก็ ว่า หกพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านปีเรียกว่าหนึ่งกัป แต่ในพระพุทธศาสนาบอกว่า ในพระสูตร <coughs> คือว่าคำว่ากัปนี้มัน เป็นสิ่งที่ยาวนานเหลือเกิน พระพุทธเจ้ายกอุทาหรณ์ เป็นมาบอกว่า มีแท่งหินหนึ่งก้อน หนาหนาหนึ่งโยชน์คือสี่ร้อยเส้น กว้างหนึ่งโยชน์สี่ร้อยเส้น สูงหนึ่งโยชน์สี่ร้อยเส้นเป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ คือ หนาโยชน์กว้างโยชน์ยาวโยชน์ สูงโยชน์ เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม หนึ่งปีของเทวดา ไม่บอกว่าชั้นไหนก็ต้องหมายถึงชั้นดาวดึงส์ ปีหนึ่งเทวดาชั้นดาวดึงส์เอาผ้า ขาวอย่างดีเนื้อละเอียดมาถูพื้น แท่งหินนั้นครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งปีของเทวดานะไม่ใช่ปีมนุษย์ ร้อยปีเมืองมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืน ของชั้นจาตุมเออห้าสิบปี ร้อยปีของมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันหนึ่งคืนของเทวดาชั้น ดาวดึงส์ อันนี้ ไอ้ร้อยปี หนึ่งปีของ ดาวดึงส์นั่น หมายความว่า ร้อยปี ก็สามร้อยหกสิบห้าครั้ง ร้อยปีนะสามร้อยหกสิบห้าครั้ง จึงจะเป็นหนึ่งปีของดาวดึงส์ เพราะปีหนึ่งเขาเทียบปีมนุษย์ในโลกปีสามร้อยหกสิบห้าวัน คือ ร้อยปีมนุษย์นี่สามร้อยหกสิบห้าครั้ง เรียกว่าหนึ่งวัน ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อ่าคิดดู แล้วเทวดาเอาผ้ามาเช็ดทีหนึ่ง เช็ดแท่นหินทั้งหมดทั่วถู แล้วมันสึกแค่ไหนก็ผ้าขาวกับหิน หมายความว่ายาวนานนั่นเอง อันนี้ไอ้ความยาวนานของอายุที่ยืนอยู่บนสวรรค์ พบแต่ความสุขกายสุขใจกินอิ่มนอนหลับเที่ยวเก สนุกเริดเดินอารื่นเริงเพลิดเพลินด้วยกามคุณทั้งห้า มีความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ มีสิ่งที่ยั่วยวน ในด้านกาม ในด้านกามารมณ์ตลอดเวลา อันจนเทวดาบาง บางบางตน บางองค์ เคยเล่นเพลินแต่การเล่นลืมกินอาหารตายอย่างนี้เป็นต้น คือเพลินไป ดูพ้อนำขับร้องเพลินลืมกินอาหารเพลินอยู่เลย พอเหล่านี้ ตาย เรื่องตายของเทวดามีอย่าง หรือเกิดความไม่พอใจโทสะเกิดขึ้น หรือคิดพยาบาท ที่จะปองร้ายผู้อื่น เรียกว่าเศร้าใจนะ ใจไม่สบายก็ตายเหมือนกัน เทวดานั้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เกิด มีเหงื่อ ออกมาทางรักแร้ พอซึมๆรู้สึกก็ตายเหมือนกัน ส่วนเทวดานั้นไม่มีตายโดยโรคภัยไข้เจ็บ ตายก็เพราะหมดอายุ ที่ตายของเทวดาก็เรียกว่าจุติ เมื่อจุติจากเทวดาแล้วจะไปเกิดเป็นอะไร ต่อไป ก็แล้วแต่กรรมที่กระทำไว้ตาม ลำดับที่ตนกระทำไว้ในมนุษย์ ถ้าทำบาปต่อจากทำบุญมากนั้น ก็ต้องไปลงตกนรกต่อไป เวียนว่ายอย่างนี้ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมนุษย์เทวดา ทั้งหกชั้นแล้วพรหมโลกแล้วก็ กลับลงไปอีก เพราะว่า มนุษย์ในโลกนี้ไม่มี ที่ใครจะไม่ทำความชั่วเลยไม่มีต้องมีทำมากหรือน้อย อันนี้ความที่ จะไม่ต้องตาย และไม่ต้องเกิดอีก เรียกว่าดับสิ้นเชิง เย็นสงบ อันนี้ก็มีแต่ศาสนาพุทธ ที่เรียกว่าพระนิพพาน มีศาสนาเดียวในโลกที่มีธรรมพระนิพพาน แต่พวกเดรัจฉีนี่คนเขาก็คิดว่าเขามีนิพพานเหมือนกันนะ แต่อย่างของ พวกพรหมพวกนี้เขาไม่เรียกนิพพานเขา เขาเรียกว่าปรมาตมันอาตมัน นี่ให้เราเข้าใจเรื่องเหล่านี้ คราวนี้ผู้ที่นั่งสมาธิโดยไม่ทำวิปัสสนา นั่น ทำไป จนเป็นนิสัยอยู่ เริ่มวิปัสสนาไม่พิจารณาอะไรไม่ละอะไร เมื่อตายขึ้นก็เอาละไปเป็นอาตมันไปเกิดเป็นพรหม ถ้าจิตระลึกถึงฌานได้ ลองระลึกถึงด้วย ตอนนั้น ระลึกได้ ถึงฌาน เพราะแต่ผู้ที่ฝึกฝนอยู่เสมอแล้วเพราะในระยะที่จะตายทุกๆคนมันมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นมาก คือเมื่อธาตุทั้งสี่มันไม่สามัคคีกัน มันจะต้องทำลายแยกกันไป ดินน้ำไฟลม ก่อนอื่นก็ธาตุลมมันจะต้องดับก่อนนะ เมื่อธาตุลม มันก็เบาลงเบาลงจนกระทั่งว่า เหมือนหลบหายหมดลมหายใจ แต่ไปจับที่ชีพจร ก็ยังมีเต้นนานๆตุบนานๆตุบ ที่ชีพจรยังเต้นอยู่ก็หมายความว่า ปอดนั้นยังทำงาน ยังสูบฉีด ว่าหัวใจยังสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกายได้แต่อ่อนแรงมาก พอชีพจรหยุดเต้นเมื่อไหร่ ลมลมก็ดับเมื่อนั้นเมื่อลมดับ ไอ้ธาตุไฟมันก็ดับเลย ความร้อนที่มีในตัวทั้งหมดความอบอุ่นมันก็ดับ เมื่อธาตุไฟดับธาตุน้ำมันก็แตก ที่คนเวลา จะตายออกมาแล้วก็ปัสสาวะราดออกมาเลย เสียถ่ายหนักถ่ายเบาเลย หมด พอธาตุน้ำแตก ธาตุดินพอ ตั้งแต่ หมดลมหมดไฟแล้ว มันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติเริ่มขึ้นเริ่มอืด เริ่ม <coughs> เป็นน้ำเหลืองน้ำหนอง พอสองวันสามวันก็เริ่มแตกเริ่มปริ น้ำเหลืองน้ำ หนองไหลออกมา ทางปากทางจมูกทางทวารทางหู ออกทาง ออกทางนั้น ก็เป็นอย่างนั้น เพราะแล้วก็ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วสมมติว่า จิตมันจะเข้ามาอยู่อีกมันเข้าไม่ได้แล้ว เพราะกลไกในร่างกายของมันนั้น มันเลิกทำงานกันแล้ว เหมือนเครื่องจักรเครื่องเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่หมดน้ำมันเหมือนกัน จึงจะสตาร์ทให้มันติดยังไงมันก็ติดไม่ได้หมดน้ำมัน มนุษย์เราก็เหมือนกันหมดลมหายใจก็ไปหมดกันเท่านั้น อันนี้ ความต้านทานของมนุษย์ที่มีอายุยืนถึงร้อยปี หรืออย่างสัตว์บางจำพวกเช่นเต่านี่ มีอายุยืนถึงสามร้อยกว่าปี ช้างนี่อายุเท่าๆมนุษย์ เราลองนึกดูว่า ธรรมชาติที่สร้าง ด้วยกรรมให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ นับเวลาทำงานตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง แต่ว่า <coughs> ยังอยู่ในครรภ์มารดา แต่ทว่าตอนนั้นยังอาศัยอาหาร หรืออากาศ จากมารดา ต่อเมื่อคลอดออกมาพ้นจากครรภ์มารดา เครื่องกลในกายของตนจะเริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีนั้น คือเริ่มหายใจ ที่ร้องโอแวขึ้นมา นั่นที่เรียกว่านาทีตกว่า ตอนที่ร้องนั่นแหละ มัน อะไรน้ำมูกน้ำเมือกอะไรที่มีติดอยู่ในปากในจมูกอะไรเมื่อ เขา คายออกมาหมด อาเจียนหมดตอนนำไปเช็ดไปล้างไปถูออก ตอนนี้ หัวใจปอดก็เริ่มทำงาน หัวใจก็เริ่มทำงาน ถ้าปอด เริ่มสูบโลหิตไปเลี้ยงแทน รก เมื่ออยู่ในท้องนั้นอาศัย โลหิต จากรกที่หุ้มตัวตนอยู่ เข้าไปเลี้ยงทางสายสะดือ ไปเลี้ยงร่างกาย พอตัดสายสะดือขาดแล้วก็ สายสะดือตัดขาดเมื่อหายใจแล้ว เมื่อหายใจแล้วอะไรแล้วถึงตัดเริ่มตัดสายสะดือกัน ให้อย่างนั้น นี่อ่ะมันก็จะคิดดูเถอะมันเป็นอยู่อย่างนี้อ่ะ การนี้การทำงานของหัวใจและปอด และเส้นโลหิตและสมอง ในร่างกายของมนุษย์ หรือสัตว์ทั้งหลาย มันทำงาน เรียกว่ากรากกรำที่สุด หัวใจของทุกๆคนไม่เคยหยุดเต้นเลย ปอดของทุกคนไม่เคยหยุดหายใจเลย แต่ว่าเวลาที่ทำงานเบาก็คือตอนที่หลับ ทั้งปอดทั้งหัวใจทำงาน เพียงเบาบาง <coughs> ทำงาน ไม่ต้องใครบังคับ ตอนนี้ที่ว่าหัวใจหรือปอดเออหัวใจหรือปอดที่ว่า กึ่ง บังคับของจิตใจ จิตใจบังคับหรือไม่บังคับมันกึ่งหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นกลไกที่ มันช่วยกันเอง เหมือนกับเครื่องยนต์ที่ไม่มีคนขับไม่มีใครเร่งน้ำมัน หรี่น้ำมันลงแต่ว่าไม่ปิดเครื่องไม่ปิดน้ำมัน เครื่องมันก็เดินของมันถึงอยู่อย่างนั้นแต่เบา มนุษย์ที่สัตว์ก็เหมือนกันเป็นเช่นนั้น แล้วเราเกิดอีกสักกี่ชาติก็เป็นเช่นนี้ เกิดเมื่อไรก็เป็นเช่นนี้ แล้วเราเกิดชาตินี้เช่นว่าเรามีสภาพเช่นที่เราเป็นอยู่นี้ว่าดีแล้ว แล้วการที่เราจะกำหนดกำหนดเกิดในชาติต่อไปว่าให้ดีอย่างนี้ หรือให้ดีกว่านี้มันกำหนดไม่ได้ เป็นแต่ว่าคาดคะเนเอาได้ว่า ถ้าเป็นผู้มีศรัทธา ก็เชื่อว่าการสร้างบุญกุศลไว้ให้มาก คือทำทานรักษาศีล เราไม่คิดเบียดเบียน พยาบาทปองร้ายผู้อื่นไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น มีความเห็นตรง เรียกว่าศีลกรรมบทสิบ ก็สามารถ จะไปเกิดกำหนดที่เกิดได้คือความเป็นเทวดาแน่นอน แล้วก็ถ้าหย่อนลงมาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ถ้าเราเป็นผู้มีศรัทธา แต่คนเรานั้นโดยมากมีความประมาท เช่นเวลาที่ <coughs> ใจไม่สบายก็อยากเข้าวัด ถ้าพอ จิตสบายแล้วก็ไม่อยากเข้าวัดก็อยากจะ สนุกเรื่นเริง เพลิดเพลินไปกับโลกกับวัตถุกับสิ่งยั่วยวนทั้งหลาย ต่อเมื่อมีความทุกข์ ก็อยากเข้าวัด ถ้าไม่เข้าไม่เข้าวัดก็ต้องไปหาหมอดู ถ้าปวดหัวนอนไม่หลับก็ต้องไปหาหมอประสาท ก็อยู่อย่างนั้น อันนี้อย่างคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มันเป็นยาอยู่เสร็จ เป็นยาอยู่ในตัว คือเป็นทั้งยาป้องกันโรคป้องกันภัยรักษาโรครักษาภัย เป็นยาป้องกันทุกข์ ดับทุกข์ได้ ยาของพระเจ้า มีครบ ฉะนั้นในการที่เรา รักษาศีลบริสุทธิ์ แล้วก็นั่งสมาธิให้จิตตั้งได้มั่น ขณะที่จิตของเราตั้งได้มั่น จิตนี้ หรือร่างกายนี้ทำงานเบาที่สุด ทั้งปอดทั้งหัวใจทำงานเบามาก อย่างเราหายใจเมื่อจิตเราละเอียดดี ในบางครั้งนั้น แทบจะไม่มีกระแสลมผ่านจมูกเลย คือแผ่วเบามาก แต่จิตถึงอัปปนาสมาธิคือถึงฌานที่สี่ ถ้าถึง อย่างสูง ละเอียดมาก จะนั่งเหมือน กับก้อนหินหรือท่อนไม้ ไม่มีกระเพื่อมเลย ถ้าใครเอาสำลีไปรอที่จมูกชักสำลีให้บางๆก็จะเห็นสำลีนั้นไหวได้บ้าง เอามีแค่นั้น แล้วเนี่ย การที่เราฝึกสมาธินี่ จึงเป็นกำลัง เป็นบุญเป็นกุศลและเป็นกำลัง ที่จะรักษา ร่างกายของเรา ให้ โรคภัยเบียดเบียนน้อย หรือโรคภัยที่เบียดเบียนอยู่แล้วบางอย่าง มันต้องหายต้องดับไป โรคภัยที่จะเกิดก็ไม่เกิดขึ้น เพราะร่างจิตใจเรามันสมบูรณ์แข็งแรง เมื่อจิตใจแข็งแรง จิตใจมันแน่แน่วแน่ ก็ สามารถที่จะไป รักษาโรคกำจัดโรคนั้นได้ อย่างการเพ่ง ดูต่างๆในโรคภัยที่ บางหมู่บางคณะที่เขาไม่คำนึงถึงศีลไปเที่ยวรักษาผู้อื่น ก็อำนาจของสมาธิ ถ้านั้นนอกจากนั้นสมาธิทำให้เรามีปัญญา ปัญญากันธรรมดาในโลกก็เป็นผู้มีปัญญา จะคิดจะทำอะไร ย่อมรอบคอบละเอียดละออ ผิดพลาดน้อย คราวนี้ วิชาขั้นสูงปัญญาขั้นสูงยังเกิดได้อีก คือพวกญาณต่างๆที่ให้เรารู้ได้เราได้รู้ได้เห็น ที่เรียกว่า มีตาทิพย์หูทิพย์เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นวิชาขั้นสูง มันได้ประโยชน์ตรงนี้ หาผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนาอยู่ อย่ามัวกินอยู่ในฌาน ให้รู้จักเจริญวิปัสสนาอยู่ตลอดไป ความที่บางครั้งมันติดอยู่ในความสงบเจ็บก็ไม่มีปวดก็ไม่มีนึกคิดก็ไม่มี จิตเป็นสงบสบายใจของเราก็พอใจในความสงบก็เป็นวิปัสสนูปกิเลสทันที อันเราต้องเริ่มละ ละพอละเดี๋ยวก็ ความทุกข์ต่างๆสัมผัสต่างๆมันก็เกิดอีก มันเป็นอยู่วนเวียนอยู่อย่างนี้ งั้นเราอย่าลืมวิปัสสนากันพยายาม ทำให้มาก เจริญให้มาก ไม่ต้องกลัวว่า มันพอแล้ว พอเมื่อไหร่ก็รู้แหละจบ